Garmin Forerunner สองสามห้า นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือเครื่องนี้ก็คือปุ่มกด Start Stop นะครับ เกิดเป็นสนิมนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มกดพลาสติกหลุดออกมานะครับนี่นะฮะมีการทำงานเองด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เกิดจากที่เป็นสนิมเข้าไปนะครับ ที่ตัวสวิตช์นะครับ ต้องได้เปลี่ยนตัวสวิตช์ใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวปุ่มกดตัวนี้ใหม่ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าหลุดออกมาหมดสภาพกาวนะครับนะแล้วก็แกนนี้เป็นเป็นสนิมนะครับนี่นะฮะดูนะครับ มีการทำงานเองอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เดี๋ยวขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้าน RockleeBike เราก็ยินดีให้บริการนะครับ อันนี้เป็นตัวปุ่มกดใหม่นะครับ เดี๋ยวตัวสวิตช์เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนนะครับนี่ฮะทำงานไม่ยอมหยุดเลยนะครับ สั่นไม่หยุดก็เดี๋ยวดำเนินการแล้วก็รายงานให้ลูกค้าทราบครับ ขอบคุณมากครับ